สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะสี่ประตูออโต้มาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้ยกสูงเดิมโรงงานนะครับ จัดทรงมาสวยๆครับ ใครที่ชอบนะครับกับ Mazda สี่ประตู Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ยกสูงปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันสอง ดีเซลนะครับ ใครสนใจมาชมเช็คนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อน หกพัน โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ มาชมเช็คดูรถมีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนกับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ คันนี้ทำช่วงล่างมานิดหน่อย ทำท่อมาสวยๆนะครับ ทำมาเน้นสวยนะครับ ไม่เน้นซิ่งเท่าไหร่นะครับ ใครที่สนใจถูกใจก็มาชมนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในเบาะหนังสภาพดี เกียร์ออโต้ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ หากท่านกำลังหาสี่ประตู ชอบ Mazda ชอบ บี ที นะครับ ตัวนี้สภาพงามมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นปี สองพันสิบสอง แท้นะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องนะครับ มาเช็คมาชมดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ลองมาดูก่อนเลยครับ รถสภาพนี้ถูกใจโทรเจรจาสอบถามได้ครับ ก็นี่นะครับรายกับเบอร์โทรอยู่นี่ติดต่อมาได้ตลอดนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ในราคา สามแสน ต้นๆ กับรถ กระบะสี่ประตูนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับสบาย มาชมดูได้เลยครับ ลองเช็คและชมหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตามแฟนเพจของ Mazda นะครับ ทั้งการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่และอู่เก่งๆ อู่เฉพาะรุ่นมีที่ไหน เข้าไปศึกษาได้ตามแฟนเพจแฟนคลับนะครับ สำหรับคันนี้ก็เช็คมาเบื้องต้นนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ คันนี้ทำท่อมานิดหน่อยนะครับ ไม่ดังไม่ลั่นอะไรนะครับ ทำสวยๆ ก็มาดูได้ครับ ถูกใจนะครับ ต้องมาลองขับนะครับ กับรถสภาพดี สี่ประตู สีดำดุๆแบบนี้ก็พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบสี่ประตูทรงสวยๆ ขับหล่อๆนะครับ คันนี้ซื้อไปขับหล่อเลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สำหรับท่านหนุ่มๆ ท่านชายที่กำลังหาสี่ประตูนะครับ สวยๆเลยครับ คันนี้